ครับผมก็เป็นแคมเปญนะครับต้อนรับซัมเมอร์นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยโออิชิแจกหนักสะเทือนทั่วไทยมากครับคือแจกหนักกว่าทุกๆ ครั้งที่เคยแจกมานะครับกับปีนี้ครับแคมเปญนี้ครับรหัสโออิชิแจกหนักซูโม่ทองคำกองทัพยามาฮ่าก็ จะมีซูโม่ทองคำยักษ์นะครับรางวัลละ 10 ล้าน 4 รางวัลนะครับแล้วก็มีกองทัพรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอีก 1,000 คันนะครับรวมมูลค่าของรางวัลปีนี้อย่างที่บอกครับว่าแจกหนักสะเทือนทั่วไทยจริงๆ86 ล้านบาทครับ
อืมเห็นของรางวัลแล้วแบบยังไงคะขนาดพุฒเป็นพรีเซนเตอร์เองเนาะ
โอ้โหรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แล้วมันก็อลังการมากคือปีที่แล้วว่าใหญ่แล้วปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกแล้วก็เป็นซูโม่ทองคำยักษ์ด้วยครับผม
นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างคะ นอกจากซูโม่ทองคำ
นอกจากซูโม่ทองคำยักษ์4รางวัลรางวัลละ10 ล้านแล้วนะครับก็ยังมีให้แฟนๆของโออิชิเนี่ยได้ลุ้นกันนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอีก 1,000 คันนะฮะครับผม
ถ้าเกิดแฟนๆถ้าแฟนๆแบบอยากได้โชคหนักขนาดนี้
อยากได้
ช่องทางค่ะ
ทำยังไงบ้าง
ใครที่อยากจะได้โชคหนักนะครับโชคหนักจะส่งตรงถึงบ้านคุณยังไงฝากไว้ด้วยดื่มโออิชิกันเยอะๆนะครับแล้วก็ส่งรหัสกันเข้ามานะครับก็รหัสก็สามารถกดดอกจัน787ดอกจันหรือว่าดอกจัน494ดอกจันแล้วตามด้วยรหัสนะครับแล้วก็ยังมีผ่านทางเว็บไซต์ของ oishidrink.com แล้วก็มีผ่านทาง Oishi Mobile Application ด้วยนี่คือช่องทางที่สามารถส่งฟรีได้ทุกช่องทางตั้งแต่วันนี้จนถึง31พฤษภาคมนี้เลยครับ
อยากให้พุฒฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝาก
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับปีนี้เนี่ยใครที่ได้ซูโม่ทองคำยักษ์เดี๋ยวเราจะเอาซูโม่ทองคำยักษ์นะครับมูลค่า10 ล้านบาท4รางวัลไปแจกให้ถึงบ้านหรือว่าที่ทำงานของคุณนะครับรวมถึงรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าด้วยก็ส่งรหัสโออิชิกันเยอะๆดื่มโออิชิกันเยอะๆนะครับได้ทุกรสชาติยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากขอบคุณมากครับ
อ่ะ คุณล่าสุดตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ
ใช่ ครับผม
จริงๆตอนนั้นยังไงบ้างคะ
อัปเดตเรื่องคดีความนิดนึง
เรื่องคดีความตอนนี้กำลังเป็นเรื่องของตำรวจอยู่ครับซึ่งเขากำลังตามเรื่องให้อยู่ครับ
ค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเข้าไปแจ้งความครั้งนี้ครับว่าทีแรกเหมือน
เออแต่อย่าไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็มีการคุยกันแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้คนที่เสพสื่อเนี่ยได้เสพสื่อในข่าวที่มันถูกต้องแล้วก็เป็นความจริงไม่อยากให้เอาเปรียบ ผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยครับเรา ก็ทำงานสื่อมาด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นดีเจแต่ก่อนเรียนนิเทศศาสตร์เราก็เขียนข่าวเราก็รู้สึกว่าการเขียนข่าวที่มันเป็นเรื่องจริงมันก็คนอ่านมันก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือบางทีข่าวที่ไม่เป็นเรื่องจริงบางทีคนอ่านแล้วเขาก็เข้าใจไปแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อย่างที่แรกเราว่าเราจะไม่แจ้งแต่คือแบบไปไปมาทำไมถึง
เหมือนว่าอาจจะไม่ ไม่
ทำไมถึงแจ้ง
กลับ ใจแจ้งเพราะมันไม่จบหรือว่าไงครับ
คือตอนแรกเนี่ยที่ไม่ได้แจ้งคือต้องพูดอย่างนี้ว่าตอนแรกที่มีข่าวเรื่องที่จุ๋ยท้องออกมาซึ่งจุ๋ยเองผมเองก็ออกมาแถลงกันแล้วว่าไม่ได้เป็นความจริงนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้จะฟ้องร้องอะไรอะไรเงี้ยครับก็เป็นการเหมือนแบบเหมือนออกมา ชี้แจงนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือหลังจากที่ชี้แจงไปแล้วก็ยังมีข่าวที่ไม่เป็นความจริงออกมาอยู่ ด้วยการที่เขียนข่าวในลักษณะแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ยครับคนอ่านก็อ่านแล้วก็เข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ
เราโกรธตรงไหนบ้างคะที่บอกว่าไลน์
อย่างเรื่องไลน์ด้วยอะค่ะ
คือเอาจริงๆเราไม่ได้โกรธครับคือเรามองว่าเราอยากให้เป็นการแบบให้คนได้แบบ เสพข่าวที่ถูกต้องเสพข่าวที่เป็นความจริง แล้วก็เป็นการที่เคารพสิทธิ์ทั้งตัวของเราเองด้วย แล้วก็เคารพสิทธิ์ของตัวพี่ๆที่ ลงข่าวผิดด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่คู่ผมคู่เดียว อย่าไปเกิดขึ้นกับคู่อื่นๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เหมือนอย่างที่จุ๋ยเคยบอกว่าปลาตายตัวหนึ่งมันเน่ากันหมดอะไรเงี้ยครับครับผม
อย่างเรื่องไลน์ก็คือยืนยันว่าไม่จริงใช่ไหมคะ
เรื่องลายหลุด
ค่ะก็ยืนยันว่าไม่จริงอันนั้น
ก็มันคือลายปลอมอะไรเงี้ยฮะก็เห็นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความไม่เนียนอยู่อะไรเงี้ยครับครับผม
อย่างเพื่อนจุ๋ยเองที่โดนโยงเขามา
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็งงกันนะครับ เพราะว่าคือ เพื่อนจุ๋ยจุ๋ยอะไรเงี้ยคือเขาคุยกัน รูปภาพบางรูปภาพเขาไม่ได้ใช้เป็นรูปในโปรไฟล์อะไรเงี้ยฮะแต่ก็เอามาตัดต่อกันอะไรเงี้ยครับครับผม
จุ๋ยจะมีเข้าไปแจ้งความอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่
วันที่ไปก็ไปด้วยกันครับครับผม
แจ้งความข้อหาอะไรไปบ้างครับ
อันนี้เป็นเรื่องของสำนวนทางตำรวจอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์อะไรกันนี้ดีกว่า ก็ตามนั้นเลยครับครับผม
ได้คุยกับทางคู่กรณี
เจ้าของเว็บไหมแม่
ก็มีบางเจ้าก็มีโทรมาขอโทษอะไรเงี้ยครับครับผมใช่ อันนี้ทางเราก็กำลังสืบอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับครับผมครับ
จริงๆพุฒจุ๋ยตั้งใจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหรือว่ามันสามารถคุยกันได้ไกล่เกลี่ยคลี่คลายยังไงไหมคะ
คืออันเนี้ยเดี๋ยวคงต้องรอทางตำรวจอีกทีหนึ่งก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวไปถึงไหนแล้วครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้โมโหแต่เพียงแค่ว่าเราอยากทำให้มันถูกต้อง เราอยากให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันแล้วเราก็อยากให้คนได้เสพข่าวที่มันถูกต้องจริง ๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีแบบพวกผมจุ๋ยบางทีออกมาแก้ข่าวอะไรเงี้ยบางทีคนติดตามข่าวที่แก้เนี่ยมันน้อยกว่าการที่ลงข่าวผิดๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วพอทางฝั่งแจ้งความมาขอโทษมาแล้วเรารู้สึกไงบ้างฮะ
ก็มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณครับที่ยังรู้สึกว่า เราเองก็ยังมีตัวตนยังมีค่ายังเคารพสิทธิ์ของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยครับครับผม
เราถอนแจ้งความได้ไหมคะ
มากกว่านั้นไหมฮะนอกจากคำขอโทษ
อันนี้เดี๋ยวคงต้องเป็นทางตำรวจว่าตอนนี้อย่างที่บอกครับว่า สำนวนคดีตอนนี้อะไรไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยกหน้าที่ให้เป็นของเจ้าหน้าที่ดำเนิน
ใช่ใช่ครับผมครับ
จริงๆบอกว่าบางสื่อที่โทรมาหามาขอโทษเราแสดงว่ามีอีกสื่อที่ยังไม่ได้โทรมาหา
มันมีหลายสื่อใช่ไหมที่ยังไม่
ส
ล่าสุดยังไม่ทราบเหมือนกันว่า มีใครโทรมาอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามีโทรมาฮะครับ
คือเราแบบอยากให้เขาลงขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับหรือปล่อยเงียบเงียบผ่านไป
จริง ๆ แล้วทำผิดก็ ขอโทษอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติแล้วเราทำผิดเราขอโทษอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนเคารพสิทธิ์เราด้วยเคารพสิทธิ์คนที่เขาอ่านข่าวผิดไปด้วยอะไรเงี้ยครับครับผม
สื่อที่ลงผิดทั้งหมดมีประมาณกี่สื่อครับ
ประมาณ 3 นะครับครับผม
ที่แจ้งความไป3สื่อ
ครับผม
แล้วอันนี้มีกำหนดการมาหรือยังคะว่าจะไกล่เกลี่ยกันเมื่อไหร่อะไรอย่างไงบ้าง
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยครับครับ
หลังจากแจ้งความแล้ว
อยากให้จบเรื่องนี้ไหมเหมือนมันก็ยังหลุดไม่พ้นสักทีสำหรับเรื่องท้องไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ
อยากให้จบไหมกับเรื่องนี้
ครับผมคือเราสองคนก็ได้ออกมาตอบความจริงกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นสิ่งที่เราตอบไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ตามนั้นครับ
เจออะไรกันมาเยอะจับมือกันฝ่าฟันกันมายังไงบ้างคะ
ก็เป็นกำลังใจก็สู้ให้กำลังใจ กันต่อไปอะไรเงี้ยครับมันก็ ต้องสู้ๆครับในยุคนี้ครับผม
มันส่งผลกระทบ
พี่จุ๋ยก็สภาพจิตใจดีขึ้น
จริงๆก็ไม่ได้สภาพจิตใจแย่อะไรขนาดนั้นครับคือเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ตลอดครับ
มันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างครับทั้งคู่
คือจริงๆแล้วอ่ะคือ เราสองคนแคร์ ครอบครัวของเรามากกว่าอะไรเงี้ยทั้งคุณพ่อคุณแม่จุ๋ย พ่อแม่ผมอะไรเงี้ยครับโทรกลับไปก็ถามว่าเอ้า ท้องแล้วทำไมลงข่าวอย่างนี้ทำไมแย่ขนาดนี้อะไรเงี้ยคือทางบ้านก็แบบก็รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็เสียใจตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็ไม่ได้จะ
อะไร
ไม่คือไม่ได้กระทบกับงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ได้ห่วงงานครับก็งานที่ทำก็ทำอยู่ตามปกติในทุกๆวันฮะ
เจอเรื่องเยอะขนาดนี้มีคิดแบบวางแผนจะแต่งไหมคะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราเคยพูดไว้
อุ้ยตะคริวกินขาครับพี่
ยังไงเนี่ย
แต่งงาน
อะไรยังไง แต่งไปเลย
ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวพร้อมแล้วบอก
ก่อนอันนี้เคยบอกว่าเหมือนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าดูเรื่องแต่งเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวพร้อมหรือทุกอย่างลงตัวหรืออะไรยังไงก็บอกอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ ต่างคนยังต่างทำงานมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
คุยกับครอบครัวไว้บ้างแล้ว
คุยเรื่องปกติทั่วไปทักทายทางนู้นเป็นยังไงทางนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตะคริวกินขานี้คือไม่นานมั้งฮะ
อะไรนะฮะ
ตะคริวกินขานี่อาจจะอีกไม่นานคนอาจจะเดา
ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูครับครับผมครับ
มีปัญหาขนาดนี้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแบบเรียกไปคุยว่าแต่งกันซะเลยอะไรอย่างเงี้ยจะได้จบเรื่อง
ไม่มีครับจริงๆเราก็โตกันแล้วครับเพราะว่า อนาคตเราตัดสินใจยังไงก็ เราก็บอกพ่อแม่แล้วเราเป็นคนตัดสินใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
มองว่าเหมือนจุ๋ยจะเสียหายมากกว่าเราคนเลยมองว่าเหมือนเราแบบไม่ค่อยออกมา protect ปกป้องจุ๋ยสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆเราก็ ให้กำลังใจเราก็ปกป้องในส่วนที่เราปกป้องได้บางทีคนที่มาถามอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามันไม่จริง หรือถ้ามีโอกาสที่ได้มาพูดต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนเราก็ ถามอะไรที่มันไม่จริงหรือเราแก้ข่าวได้เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับก็ เขาก็เป็นคนที่ผมแคร์เขาก็เป็นคนที่ ผมรักอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่อยากให้คนมามองไม่ดีอะไรเงี้ยครับครับผม
อย่างพ่อแม่จุ๋ยก็คือไม่ได้คุยอะไรเป็นพิเศษกับพุฒเรื่องข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับครับผม